ห้าสิบ ประโยคเชิงบวกคุณภาพ ฉันเป็นเศรษฐีที่มั่งคั่งร่ำรวย ฉันทำได้สำเร็จแน่นอน ทุกอย่างโชคดีจังเลย ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนมีความสามารถ มีไอเดียเงินล้าน ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์น่ารัก ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเป็นคนแข็งแรงสุขภาพสมบูรณ์ ฉันเป็นคนกล้าหาญ ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ร่าเริงสดใส ฉันเป็นที่รักของผู้คน ฉันสุดยอดและมีชีวิตที่เจ๋ง ฉันเป็นคนรูปร่างดี ฉันเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่นแบ่งปัน ฉันมีความสุขกายสุขใจ ฉันเป็นคนมีความสุขตลอดเวลา ฉันเก่งที่สุด ฉันเป็นคนที่นิสัยดี ฉันร่าเริงนิสัยน่ารัก ฉันเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ฉันเป็นผู้นำ ฉันเป็นตัวของตัวเอง ฉันเป็นคนกตัญญู ฉันเป็นคนมีจิตไมตรี มีจิตวิญญาณที่ดี ฉันเป็นคนเมตตาผู้อื่นและตัวเองอยู่เสมอ ฉันเป็นคนมุ่งมั่น ฉันเป็นคนขยัน ฉันเป็นคนมีเป้าหมายในชีวิต ฉันเป็นคนมุ่งมั่น ฉันเป็นคนที่รับผิดชอบ ฉันเป็นคนกล้าตัดสินใจ ฉันเป็นคนทำงานได้อย่างรวดเร็ว ฉันบริหารทุกอย่างได้อย่างดีเยี่ยม ฉันเป็นคนที่คิดการไกล ฉันเป็นนักลงมือทำอยู่เสมอ ฉันเป็นคนยืดหยุ่นได้อยู่ตลอดเวลา ฉันหัวเราะร่าเริงและอารมณ์ดี ฉันใจเย็น ฉันเป็นคนที่กระตือรือร้นในการเรียนรู้ ฉันพูดจาไพเราะ ฉันมีความซื่อสัตย์ ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันภาคภูมิใจในความสำเร็จของตัวเองทุกวัน ฉันสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นบวก ฉันปลื้มใจ สุขใจ และมีพลังเหลือเฟือ ปิติสุขในทุกๆครั้งที่ได้ทำความดี ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา สบายใจ ผ่อนคลาย ร่าเริงอยู่เสมอ ฉันมองโลกในแง่ดี ให้ความหมายในทุกอย่างที่เป็นบวก มองทุกอย่างเป็นความสุขแก่ใจอยู่ตลอดเวลา ฉันมีความหวัง มีแรงบันดาลใจ มีความรักที่เต็มเปี่ยม มีความสุขกับตัวเอง และผู้คนที่พบฉันมีความสุขด้วยเสมอ ฉันเป็นเศรษฐีที่มั่งคั่งร่ำรวย ฉันทำได้สำเร็จแน่นอน ทุกอย่างโชคดีจังเลย ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนมีความสามารถ มีไอเดียเงินล้าน ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์น่ารัก ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเป็นคนแข็งแรงสุขภาพสมบูรณ์ ฉันเป็นคนกล้าหาญ ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ร่าเริงสดใส ฉันเป็นที่รักของผู้คน ฉันสุดยอดและมีชีวิตที่เจ๋ง ฉันเป็นคนรูปร่างดี ฉันเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งปัน ฉันมีความสุขกายสุขใจ ฉันเป็นคนมีความสุขตลอดเวลา ฉันเก่งที่สุด ฉันเป็นคนที่นิสัยดี ฉันร่าเริงนิสัยน่ารัก ฉันเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ฉันเป็นผู้นำ ฉันเป็นตัวของตัวเอง ฉันเป็นคนกตัญญู ฉันเป็นคนมีจิตไมตรี มีจิตวิญญาณที่ดี ฉันเป็นคนเมตตาผู้อื่นและตัวเองอยู่เสมอ ฉันเป็นคนมุ่งมั่น ฉันเป็นคนขยัน ฉันเป็นคนมีเป้าหมายในชีวิต ฉันเป็นคนมุ่งมั่น ฉันเป็นคนที่รับผิดชอบ ฉันเป็นคนกล้าตัดสินใจ ฉันเป็นคนทำงานได้อย่างรวดเร็ว ฉันบริหารทุกอย่างได้อย่างดีเยี่ยม ฉันเป็นคนที่คิดการไกล ฉันเป็นนักลงมือทำอยู่เสมอ ฉันเป็นคนยืดหยุ่นได้อยู่ตลอดเวลา ฉันหัวเราะร่าเริงและอารมณ์ดี ฉันใจเย็น ฉันเป็นคนที่กระตือรือร้นในการเรียนรู้ ฉันพูดจาไพเราะ ฉันมีความซื่อสัตย์ ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันภาคภูมิใจในความสำเร็จของตัวเองทุกวัน ฉันสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นบวก ฉันปลื้มใจ สุขใจ และมีพลังเหลือเฟือ ปิติสุขในทุกๆครั้งที่ได้ทำความดี ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา สบายใจ ผ่อนคลาย ร่าเริงอยู่เสมอ ฉันมองโลกในแง่ดี ให้ความหมายในทุกอย่างที่เป็นบวก มองทุกอย่างเป็นความสุขแก่ใจอยู่ตลอดเวลา ฉันมีความหวัง มีแรงบันดาลใจ มีความรักที่เต็มเปี่ยม มีความสุขกับตัวเอง และผู้คนที่พบฉันมีความสุขด้วยเสมอ ฉันเป็นเศรษฐีที่มั่งคั่งร่ำรวย ฉันทำได้สำเร็จแน่นอน ทุกอย่างโชคดีจังเลย ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนมีความสามารถ มีไอเดียเงินล้าน ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์น่ารัก ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเป็นคนแข็งแรงสุขภาพสมบูรณ์ ฉันเป็นคนกล้าหาญ ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ร่าเริงสดใส ฉันเป็นที่รักของผู้คน ฉันสุดยอดและมีชีวิตที่เจ๋ง ฉันเป็นคนรูปร่างดี ฉันเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งปัน ฉันมีความสุขกายสุขใจ ฉันเป็นคนมีความสุขตลอดเวลา ฉันเก่งที่สุด ฉันเป็นคนที่นิสัยดี ฉันล่าเริงนิสัยน่ารัก ฉันเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ฉันเป็นผู้นำ ฉันเป็นตัวของตัวเอง ฉันเป็นคนกตัญญู ฉันเป็นคนมีจิตไมตรี มีจิตวิญญาณที่ดี ฉันเป็นคนเมตตาผู้อื่นและตัวเองอยู่เสมอ ฉันเป็นคนมุ่งมั่น ฉันเป็นคนขยัน ฉันเป็นคนมีเป้าหมายในชีวิต ฉันเป็นคนมุ่งมั่น ฉันเป็นคนที่รับผิดชอบ ฉันเป็นคนกล้าตัดสินใจ ฉันเป็นคนทำงานได้อย่างรวดเร็ว ฉันบริหารทุกอย่างได้อย่างดีเยี่ยม ฉันเป็นคนที่คิดการไกล ฉันเป็นนักลงมือทำอยู่เสมอ ฉันเป็นคนยืดหยุ่นได้อยู่ตลอดเวลา ฉันหัวเราะล่าเริงและอารมณ์ดี ฉันใจเย็น ฉันเป็นคนที่กระตือรือร้นในการเรียนรู้ ฉันพูดจาไพเราะ ฉันมีความซื่อสัตย์ ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันภาคภูมิใจในความสำเร็จของตัวเองทุกวัน ฉันสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นบวก ฉันปลื้มใจ สุขใจ และมีพลังเหลือเฟือ ปิติสุขในทุกๆครั้งที่ได้ทำความดี ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา สบายใจ ผ่อนคลาย ล่าเริงอยู่เสมอ ฉันมองโลกในแง่ดี ให้ความหมายในทุกอย่างที่เป็นบวก มองทุกอย่างเป็นความสุขแก่ใจอยู่ตลอดเวลา ฉันมีความหวัง มีแรงบันดาลใจ มีความรักที่เต็มเปี่ยม มีความสุขกับตัวเอง และผู้คนที่พบฉันมีความสุขด้วยเสมอ ฉันเป็นเศรษฐีที่มั่งคั่งร่ำรวย ฉันทำได้สำเร็จแน่นอน ทุกอย่างโชคดีจังเลย ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนมีความสามารถ มีไอเดียเงินล้าน ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์น่ารัก ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเป็นคนแข็งแรงสุขภาพสมบูรณ์ ฉันเป็นคนกล้าหาญ ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ล่าเริงสดใส ฉันเป็นที่รักของผู้คน ฉันสุดยอดและมีชีวิตที่เจ๋ง ฉันเป็นคนรูปร่างดี ฉันเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งปัน ฉันมีความสุขกายสุขใจ ฉันเป็นคนมีความสุขตลอดเวลา ฉันเก่งที่สุด ฉันเป็นคนที่นิสัยดี ฉันล่าเริงนิสัยน่ารัก ฉันเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ฉันเป็นผู้นำ ฉันเป็นตัวของตัวเอง ฉันเป็นคนกตัญญู ฉันเป็นคนมีจิตไมตรี มีจิตวิญญาณที่ดี ฉันเป็นคนเมตตาผู้อื่นและตัวเองอยู่เสมอ ฉันเป็นคนมุ่งมั่น ฉันเป็นคนขยัน ฉันเป็นคนมีเป้าหมายในชีวิต ฉันเป็นคนมุ่งมั่น ฉันเป็นคนที่รับผิดชอบ ฉันเป็นคนกล้าตัดสินใจ ฉันเป็นคนทำงานได้อย่างรวดเร็ว ฉันบริหารทุกอย่างได้อย่างดีเยี่ยม ฉันเป็นคนที่คิดการไกล ฉันเป็นนักลงมือทำอยู่เสมอ ฉันเป็นคนยืดหยุ่นได้อยู่ตลอดเวลา ฉันหัวเราะล่าเริงและอารมณ์ดี ฉันใจเย็น ฉันเป็นคนที่กระตือรือร้นในการเรียนรู้ ฉันพูดจาไพเราะ ฉันมีความซื่อสัตย์ ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันภาคภูมิใจในความสำเร็จของตัวเองทุกวัน ฉันสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นบวก ฉันปลื้มใจ สุขใจ และมีพลังเหลือเฟือ ปิติสุขในทุกๆครั้งที่ได้ทำความดี ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา สบายใจผ่อนคลาย ล่าเริงอยู่เสมอ ฉันมองโลกในแง่ดี ให้ความหมายในทุกอย่างที่เป็นบวก มองทุกอย่างเป็นความสุขแก่ใจอยู่ตลอดเวลา ฉันมีความหวัง มีแรงบันดาลใจ มีความรักที่เต็มเปี่ยม มีความสุขกับตัวเอง และผู้คนที่พบฉันมีความสุขด้วยเสมอ ฉันเป็นเศรษฐีที่มั่งคั่งร่ำรวย ฉันทำได้สำเร็จแน่นอน ทุกอย่างโชคดีจังเลย ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนมีความสามารถ มีไอเดียเงินล้าน ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์น่ารัก ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเป็นคนแข็งแรงสุขภาพสมบูรณ์ ฉันเป็นคนกล้าหาญ ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ล่าเริงสดใส ฉันเป็นที่รักของผู้คน ฉันสุดยอดและมีชีวิตที่เจ๋ง ฉันเป็นคนรูปร่างดี ฉันเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งปัน ฉันมีความสุขกายสุขใจ ฉันเป็นคนมีความสุขตลอดเวลา ฉันเก่งที่สุด ฉันเป็นคนที่นิสัยดี ฉันล่าเริงนิสัยน่ารัก ฉันเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ฉันเป็นผู้นำ ฉันเป็นตัวของตัวเอง ฉันเป็นคนกตัญญู ฉันเป็นคนมีจิตไมตรี มีจิตวิญญาณที่ดี ฉันเป็นคนเมตตาผู้อื่นและตัวเองอยู่เสมอ ฉันเป็นคนมุ่งมั่น ฉันเป็นคนขยัน ฉันเป็นคนมีเป้าหมายในชีวิต ฉันเป็นคนมุ่งมั่น ฉันเป็นคนที่รับผิดชอบ ฉันเป็นคนกล้าตัดสินใจ ฉันเป็นคนทำงานได้อย่างรวดเร็ว ฉันบริหารทุกอย่างได้อย่างดีเยี่ยม ฉันเป็นคนที่คิดการไกล ฉันเป็นนักลงมือทำอยู่เสมอ ฉันเป็นคนยืดหยุ่นได้อยู่ตลอดเวลา ฉันหัวเราะล่าเริงและอารมณ์ดี ฉันใจเย็น ฉันเป็นคนที่กระตือรือร้นในการเรียนรู้ ฉันพูดจาไพเราะ ฉันมีความซื่อสัตย์ ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันภาคภูมิใจในความสำเร็จของตัวเองทุกวัน ฉันสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นบวก ฉันปลื้มใจ สุขใจ และมีพลังเหลือเฟือ ปิติสุขในทุกๆครั้งที่ได้ทำความดี ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา สบายใจผ่อนคลาย ล่าเริงอยู่เสมอ ฉันมองโลกในแง่ดี ให้ความหมายในทุกอย่างที่เป็นบวก มองทุกอย่างเป็นความสุขแก่ใจอยู่ตลอดเวลา ฉันมีความหวัง มีแรงบันดาลใจ มีความรักที่เต็มเปี่ยม มีความสุขกับตัวเอง และผู้คนที่พบฉันมีความสุขด้วยเสมอ ฉันเป็นเศรษฐีที่มั่งคั่งร่ำรวย ฉันทำได้สำเร็จแน่นอน ทุกอย่างโชคดีจังเลย ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนมีความสามารถ มีไอเดียเงินล้าน ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์น่ารัก ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเป็นคนแข็งแรงสุขภาพสมบูรณ์ ฉันเป็นคนกล้าหาญ ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ล่าเริงสดใส ฉันเป็นที่รักของผู้คน ฉันสุดยอดและมีชีวิตที่เจ๋ง ฉันเป็นคนรูปร่างดี ฉันเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งปัน ฉันมีความสุขกายสุขใจ ฉันเป็นคนมีความสุขตลอดเวลา ฉันเก่งที่สุด ฉันเป็นคนที่นิสัยดี ฉันล่าเริงนิสัยน่ารัก ฉันเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ฉันเป็นผู้นำ ฉันเป็นตัวของตัวเอง ฉันเป็นคนกตัญญู ฉันเป็นคนมีจิตไมตรี มีจิตวิญญาณที่ดี ฉันเป็นคนเมตตาผู้อื่นและตัวเองอยู่เสมอ ฉันเป็นคนมุ่งมั่น ฉันเป็นคนขยัน ฉันเป็นคนมีเป้าหมายในชีวิต ฉันเป็นคนมุ่งมั่น ฉันเป็นคนที่รับผิดชอบ ฉันเป็นคนกล้าตัดสินใจ ฉันเป็นคนทำงานได้อย่างรวดเร็ว ฉันบริหารทุกอย่างได้อย่างดีเยี่ยม ฉันเป็นคนที่คิดการไกล ฉันเป็นนักลงมือทำอยู่เสมอ ฉันเป็นคนยืดหยุ่นได้อยู่ตลอดเวลา ฉันหัวเราะล่าเริงและอารมณ์ดี ฉันใจเย็น ฉันเป็นคนที่กระตือรือร้นในการเรียนรู้ ฉันพูดจาไพเราะ ฉันมีความซื่อสัตย์ ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันภาคภูมิใจในความสำเร็จของตัวเองทุกวัน ฉันสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นบวก ฉันปลื้มใจ สุขใจ และมีพลังเหลือเฟือ ปิติสุขในทุกๆครั้งที่ได้ทำความดี ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา สบายใจผ่อนคลาย ล่าเริงอยู่เสมอ ฉันมองโลกในแง่ดี ให้ความหมายในทุกอย่างที่เป็นบวก มองทุกอย่างเป็นความสุขแก่ใจอยู่ตลอดเวลา ฉันมีความหวัง มีแรงบันดาลใจ มีความรักที่เต็มเปี่ยม มีความสุขกับตัวเอง และผู้คนที่พบฉันมีความสุขด้วยเสมอ ฉันเป็นเศรษฐีที่มั่งคั่งร่ำรวย ฉันทำได้สำเร็จแน่นอน ทุกอย่างโชคดีจังเลย ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนมีความสามารถ มีไอเดียเงินล้าน ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์น่ารัก ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเป็นคนแข็งแรงสุขภาพสมบูรณ์ ฉันเป็นคนกล้าหาญ ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ล่าเริงสดใส ฉันเป็นที่รักของผู้คน ฉันสุดยอดและมีชีวิตที่เจ๋ง ฉันเป็นคนรูปร่างดี ฉันเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งปัน ฉันมีความสุขกายสุขใจ ฉันเป็นคนมีความสุขตลอดเวลา ฉันเก่งที่สุด ฉันเป็นคนที่นิสัยดี ฉันล่าเริงนิสัยน่ารัก ฉันเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ฉันเป็นผู้นำ ฉันเป็นตัวของตัวเอง ฉันเป็นคนกตัญญู ฉันเป็นคนมีจิตไมตรี มีจิตวิญญาณที่ดี ฉันเป็นคนเมตตาผู้อื่นและตัวเองอยู่เสมอ ฉันเป็นคนมุ่งมั่น ฉันเป็นคนขยัน ฉันเป็นคนมีเป้าหมายในชีวิต ฉันเป็นคนมุ่งมั่น ฉันเป็นคนที่รับผิดชอบ ฉันเป็นคนกล้าตัดสินใจ ฉันเป็นคนทำงานได้อย่างรวดเร็ว ฉันบริหารทุกอย่างได้อย่างดีเยี่ยม ฉันเป็นคนที่คิดการไกล ฉันเป็นนักลงมือทำอยู่เสมอ ฉันเป็นคนยืดหยุ่นได้อยู่ตลอดเวลา ฉันหัวเราะล่าเริงและอารมณ์ดี ฉันใจเย็น ฉันเป็นคนที่กระตือรือร้นในการเรียนรู้ ฉันพูดจาไพเราะ ฉันมีความซื่อสัตย์ ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันภาคภูมิใจในความสำเร็จของตัวเองทุกวัน ฉันสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นบวก ฉันปลื้มใจ สุขใจ และมีพลังเหลือเฟือ ปิติสุขในทุกๆครั้งที่ได้ทำความดี ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา สบายใจผ่อนคลาย ล่าเริงอยู่เสมอ ฉันมองโลกในแง่ดี ให้ความหมายในทุกอย่างที่เป็นบวก มองทุกอย่างเป็นความสุขแก่ใจอยู่ตลอดเวลา ฉันมีความหวัง มีแรงบันดาลใจ มีความรักที่เต็มเปี่ยม มีความสุขกับตัวเอง และผู้คนที่พบฉันมีความสุขด้วยเสมอ ฉันเป็นเศรษฐีที่มั่งคั่งร่ำรวย ฉันทำได้สำเร็จแน่นอน ทุกอย่างโชคดีจังเลย ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนมีความสามารถ มีไอเดียเงินล้าน ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์น่ารัก ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเป็นคนแข็งแรงสุขภาพสมบูรณ์ ฉันเป็นคนกล้าหาญ ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ล่าเริงสดใส ฉันเป็นที่รักของผู้คน ฉันสุดยอดและมีชีวิตที่เจ๋ง ฉันเป็นคนรูปร่างดี ฉันเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งปัน ฉันมีความสุขกายสุขใจ ฉันเป็นคนมีความสุขตลอดเวลา ฉันเก่งที่สุด ฉันเป็นคนที่นิสัยดี ฉันล่าเริงนิสัยน่ารัก ฉันเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ฉันเป็นผู้นำ ฉันเป็นตัวของตัวเอง ฉันเป็นคนกตัญญู ฉันเป็นคนมีจิตไมตรี มีจิตวิญญาณที่ดี ฉันเป็นคนเมตตาผู้อื่นและตัวเองอยู่เสมอ ฉันเป็นคนมุ่งมั่น ฉันเป็นคนขยัน ฉันเป็นคนมีเป้าหมายในชีวิต ฉันเป็นคนมุ่งมั่น ฉันเป็นคนที่รับผิดชอบ ฉันเป็นคนกล้าตัดสินใจ ฉันเป็นคนทำงานได้อย่างรวดเร็ว ฉันบริหารทุกอย่างได้อย่างดีเยี่ยม ฉันเป็นคนที่คิดการไกล ฉันเป็นนักลงมือทำอยู่เสมอ ฉันเป็นคนยืดหยุ่นได้อยู่ตลอดเวลา ฉันหัวเราะล่าเริงและอารมณ์ดี ฉันใจเย็น ฉันเป็นคนที่กระตือรือร้นในการเรียนรู้ ฉันพูดจาไพเราะ ฉันมีความซื่อสัตย์ ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันภาคภูมิใจในความสำเร็จของตัวเองทุกวัน ฉันสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นบวก ฉันปลื้มใจ สุขใจ และมีพลังเหลือเฟือ ปิติสุขในทุกๆครั้งที่ได้ทำความดี ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา สบายใจผ่อนคลาย ล่าเริงอยู่เสมอ ฉันมองโลกในแง่ดี ให้ความหมายในทุกอย่างที่เป็นบวก มองทุกอย่างเป็นความสุขแก่ใจอยู่ตลอดเวลา ฉันมีความหวัง มีแรงบันดาลใจ มีความรักที่เต็มเปี่ยม มีความสุขกับตัวเอง และผู้คนที่พบฉันมีความสุขด้วยเสมอ